สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการปั้มไลค์ชาวต่างชาตินะครับ เป็นการปั้มไลค์แบบกดอิโมจิได้ด้วยนะครับผมจะทำยังไงก็มารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ อ่ะผมก็จะมาที่ Facebook แล้วกันนะ แล้วก็มาเลือกโพสต์ที่เราจะปั๊มในวันนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อ่ะมันก็จะเป็นรูปโลกครับประมาณนี้เนาะ อ่ะผมก็จะเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะครับ คนต่างชาติเนาะสังเกตว่าตอนนี้ครับมีแต่ไลค์ธรรมดาเนาะยังไม่มีอิโมจิเข้ามานะครับ แล้วก็กดคำว่าจุดสามจุดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์เนาะถ้าใครใช้ iOS ก็สามารถกดแชร์แล้วก็กดคัดลอกลิงก์เข้ามาได้เลยครับอ่ะถ้ากดจุดสามจุดมันจะไม่มีคัดลอกลิงก์เนาะ แล้วก็มาที่เว็บไซต์ที่เราจะใช้งานครับ ผมก็เลือกใช้เป็นตัวเว็บไซต์ครับอ่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช จุด ซี เอ็ม แน่นอนนะครับวันนี้ก็เติมเข้าไปแล้วครับหมื่นกว่าเนาะเพราะว่าผมก็ใช้เว็บนี้อ่าพอสมควรเนาะในการทำการตลาดออนไลน์ต่างๆนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามาเนาะ เพื่อนเข้ามาแล้วก็เจอกับหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ เจอคำว่าหมวดหมู่เนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับอ่ามันก็อยู่หมวดหมู่ที่ Facebook อันแรกเลยเนาะ เห็นว่าอ่า Facebook บริการแนะนำ เค เอ็ม เอ็ม ที ที เอช ราคาถูกทำงานรวดเร็วนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาเนาะ มันก็จะเขียนคำว่า Like Food Emoji ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็เข้ามานะครับ แล้วก็กดคำว่าบริการนะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้อีกนะครับขออภัยครับ อ่ะไปโดนอะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเคครับไม่เป็นไรนะเอาใหม่เนาะเดี๋ยวทวนดีกว่าครับเผื่อใครลืมเนาะ อ่าตอนนี้นะครับ อ่า Facebook ครับ Like Food Emoji ราคาถูกที่สุดเนาะแล้วก็เป็นรูป Emoji นะครับ ก็ตรงบริการเราก็สามารถเลือกได้เนาะเราจะกด Emoji แบบไหนนะมีทั้งอ่า Emoji รักครับ แล้วก็หัวเราะเศร้ากดโกรธกดห่วงใยกดว้าวก็มีทั้งหมดเนาะ อ่ะผมจะทำการกดอ่าหัวเราะแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตว่าจะมีตัวธรรมดาแล้วก็ตัวแถม สิบเปอร์เซ็นต์ นะราคาก็แตกต่างกันนิดหน่อยครับแต่ก็ผมเลือก อ่าแนะนำ แนะนำเป็นตัวแถม สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็ราคาไม่ค่อยต่างกันแล้วก็แถมเยอะกว่าแน่นอนครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ แล้วก็สายลิงก์ที่เราจะปั๊มไปนะครับผมเบกกี้นะที่เราคัดลอกมาเนาะ ปริมาณขั้นต่ำเลยก็อยู่ที่ห้าสิบนะครับสูงสุด หนึ่งหมื่น ต่อโฟสเนาะ ผมก็จะทำการยกตัวอย่างให้สักหนึ่งร้อยครับค่าบริการอยู่ที่สิบเอ็ดบาทนะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอระบบทำการปั๊มให้สักครู่เนาะ บอกเลยว่าไม่เกิน สี่ถึงห้า นาทีนะครับเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ระบบอัตโนมัตินะการันตีแน่นอนนะครับเออปั๊มไปก็ขึ้นเลยเนาะ ไม่ต้องรอที่แบบว่าอ่าต้องทักหาให้เสียเวลานะครับคือปั๊มปุ๊บมันก็ขึ้นเลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับผมตอนนี้ก็สามารถรีได้นะครับผมนะอ่าแต่ก็ไม่เกินสามนาทีนะครับประมาณนี้นะก็ความช้าความเร็วก็อยู่ที่ระบบของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับเนาะ แต่ว่าใครที่ปั๊มอ่าแล้วไม่ได้ครับโอ้โหตอนนี้ครับรู้สึกว่าจะขึ้นแล้วนะครับโอ้โหนี่ไงครับขึ้นมาเรียบร้อยครับ เป็นไงปั๊มไปหนึ่งร้อยนะขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้โห บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับผู้ชมนะ เห็นไหมโอ้โหตอนนี้ขึ้นมาหกร้อยเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหขึ้นมาสามร้อยได้ไงครับเนี่ยโอ้โหแถมสิบเปอร์เซ็นต์จริงวะเนี่ย ไม่รู้ว่าระบบบั๊กหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมกดไปหนึ่งร้อยหรือสองร้อยวะเดี๋ยวขอไปดูประวัติการซื้อตรงนี้ครับก็เช็คประวัติการซื้อของเราได้ตรงนี้เนาะ กดที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นลิงก์ของเรานะที่ปั๊มไปเมื่อกี้ครับประมาณครับหนึ่งร้อยครับนี่นะ กดให้ดูเลยว่ามีการเอ่อสั่งซื้อครั้งเดียวเนาะแล้วก็ปริมาณหนึ่งร้อยครับโอ้แล้วขึ้นมาแถมอย่างเยอะครับ ปั๊มร้อยเดียวครับโอ้แถมเข้ามาสองร้อยครับผมนะเออสองร้อยกว่าด้วยครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ก็ตอนนี้ครับไลค์ทั้งหมดครับโอ้สามร้อยครับขออภัยกับเสียงรถด้วยเนาะ ขึ้นมาครับสามร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับโอ้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับเออ ปั๊มหนึ่งร้อยได้สามร้อยเป็นไงบอกเลยว่าคุ้มนะผมนะแถมไปสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ใครที่อยากใช้งานครับอยากเปิดฟีดให้อ่าเปิดการเห็นให้ Facebook เนาะหรือว่าอยากจะเปิดกดอิโมจิครับผมอันนี้ก็เป็นอิโมจิชาวต่างชาติเนาะ ถ้าใครอยากจะได้คนไทยก็มีบริการคนไทยครับก็สามารถเลือกได้เนาะกดที่บริการนะครับอ่า ตัวนี้ครับก็ถ้าอะไรคนไทยมันเขียนว่าคนไทยเนาะก็สามารถกดเข้าไปกันครับตัวนี้เป็นคนไทยเนาะ มีการเขียนว่าคนไทยครับเออ นี่นะผมก็สามารถเลือกได้ครับอันนี้ก็เป็นอิโมจิของคนไทยเนาะ โอเควันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้กันครับใครที่อยากอ่า มากดอิโมจิก็สามารถเลือกอ่ามากดหรือว่ามาปั๊มอิโมจิก็สามารถทำตามผมในในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม